สวัสดีครับ ก็มีน้องในกลุ่มนะครับ ถามมาว่า Weipool นี่มันใช้ โปรแกรมอะไรขุด อันนี้จะใช้ ETH Mining ของ Supernova ก็ได้นะครับ ก็เข้าไปดูที่เว็บ ในนี้เขาจะไม่มีโปรแกรมให้โหลดนะครับ แต่เขาจะมีชุดคำสั่งมาให้เรา ชุดคำสั่ง ใช้กับโปรแกรม แล้วก็ไปที่ อันนี้มันเป็นของเก่านะครับ ส่วนไอ้ตัวโปรแกรมเนี่ย ผมเคยเอาลง โพสต์ ในกลุ่มอยู่แล้ว ก็พิมพ์ ชื่อผมเข้าไป ชื่อตัวเองก็พิมพ์ผิดอีก ผมก็เคยโพสต์ไว้ รู้สึกว่าจะนานมากเหมือนกัน ก็เลื่อน เดี๋ยวถ้าผมเจอเดี๋ยวผมจะวางไว้ใต้คลิปให้แล้วกัน สำหรับใครที่สนใจอยากจะลองขุด ETH กับพูนี้ดูนะครับ ใช้เวลานาน เพราะว่ารู้สึกว่าจะโพสต์ไว้นานแล้ว ไม่ หมด ก็เคยโพสต์ไว้แล้วนะ แล้วมันหายไปไหน ก็ค้นหาจากนี่เลยแล้วกันครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น ตัวเดิมอันนี้ เป็นชุดคำสั่งของ NiceHash ไม่ใช่ ลองใช้ genoil ดูก็ได้ครับ แก้ไข แล้วก็ไปเอาโค้ด ตรงนี้ มาทั้งหมด คัดลอก แล้วก็เอา มาวาง ตรงนี้จะเป็นกระเป๋าETH เรานะครับ วางจากตรงนี้ไป เกินมาตัวหนึ่ง ลบ แล้วก็ บันทึก นี่ครับใช้โปรแกรมนี้ก็ได้ ใช้ genoil-windows 1.0.8 แล้วเข้าไปดูที่หน้าเว็บ วิธีการ ก็คือเอาที่อยู่กระเป๋าเราเนี่ยวาง แล้วกด search หา ตัวนี้ผมไม่เคยขุดจนได้รับรายได้สักทีนะครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่า เป็นยังไง แต่ว่า overclock จะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ สำหรับไอ้ MSI ตรงนี้จะเป็นรายได้ของเรา อันนี้รอบ อันนี้ก็รอบ อันนี้ก็คือ speed ความเร็วของเรานั่นเอง ก็กด refresh ดูนะครับ นี่นะครับ ก็ ค่อนข้าง ค่อยๆกระเถิบขึ้นค่อยๆกระเถิบขึ้น โอเคครับ เราสามารถใช้ genoil รันได้นะครับ ไฟล์แบบนั้นเราก็ก๊อปเอาตรงนี้ ไปทั้งหมดไปวางแทน แล้วเราก็แก้ที่อยู่กระเป๋าสตางค์เราตรงนี้ โอเคครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สั้นมากไม่มีอะไรมากจริงๆ สวัสดีครับ